วันที่มันเสียไปที่ต้องต้องเข้าไปอยู่ในในเรือนจำนะพอสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ออกมาเนี่ยอ่ะก่อนเข้าไปเราเป็นเซียนพระสิ่งหนึ่งเลยเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนที่จะมาซื้อเราถูกไหมแต่ณวันนี้อาจารย์ติดคุกแล้วออกมาเนี่ยไอ้วันที่จะสร้างความน่าเชื่อถือกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยอาจารย์ทำยังไง
คือผมบอกคุณตั้มไงผมเป็นคนที่โชคดีอย่างว่าชื่อเสียงชื่อชั้นผมไม่เคยหายไปจากสังคมเพราะผมไม่เคยโกงใครผมไม่เคยเบี้ยวใครทุกคนรู้เหมือนติดคุกฟรีเหมือนจำใจต้องติดคุกอ่ะ
อืม อืม คือรอบนั้นเราไม่ได้ไปโกงเขาเราเราติดเพราะความอ่ะพูดง่ายๆเราติดเพราะเราโง่เองนะวันนั้น
เออ เออติดเพราะโง่แล้วก็สองเนี่ยติดเพื่อให้มันจบ
เออ เออ
ไม่งั้นมันก็ไม่จบอ่ะกูก็ต้องมาหาเงินให้มึงอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอออกมาปั๊บเราก็กลับสู่ทางเดิม
อืม อืม
ซึ่งมันไม่มีผลต่อธุรกิจเราอยู่แล้วพระเนี่ยต่อให้โจรถือมาคุณก็ต้องซื้อถ้ามันแท้แล้วมันไม่ได้ขโมยใครมาถูกไหมคนติดคุกออกมาแต่ถือพระแท้มาก็ต้องซื้อผมก็ใช้จังหวะเนี่ยแล้วอย่างที่บอกพระมันมีฟุกพอมีฟุกมีได้มีอะไรมันก็ไหลมาเทมากลับมาสู่สภาพเดิมทุกอย่างมันก็
อืม อืม แล้วคนในวงการยังยอมรับไหมอ้าแขนยอมรับไหม
ยอมรับสิเพราะผมไม่เคยทำอะไร